หยุด procrastinate ได้แล้ว three facts and solution ที่คนมักจะเข้าใจผิดกันว่าเราจะหยุดขี้เกียจและหยุดผัดวันประกันพรุ่งได้ยังไงบ้างหนึ่งเลย ถ้าเราปรับตัวเองไม่ได้ให้ปรับ environment รอบๆแทน เพราะว่ารู้ไหมว่าสิ่งที่อยู่ล้อมรอบตัวเราเนี่ย มันกำหนดนิสัย lifestyle รวมไปถึงทุกอย่างของเราได้เลยนะทุกคน สอง find role model คือถ้าเอาตัวเองเป็นแบบอย่างไม่ได้เนี่ย ก็ให้คนที่เขามีอยู่แล้วเนี่ย เป็นแบบอย่างของเราของชีวิตเราในด้านนั้นๆแทน ซึ่งมันจะช่วยให้เรามีภาพที่ชัดและเคลียร์ขึ้นเอง สุดท้ายเลย work มากคือ three second law มันคือการที่อย่าคิดเยอะ แบบเอ้ยกำลังจะขี้เกียจแล้วกำลังจะขี้เกียจอะไรสักอย่าง มีสิ่งที่ต้องทำให้นับแค่ สาม สอง หนึ่ง ในใจเท่านั้น และให้ลุกไปทำมันเลย คือถ้าเรามาแบบเอออืดอืดเอ้ยทำหรือไม่ทำดี ก็จะไม่ได้ทำสักทีนะทุกคน เพราะฉะนั้นนับ สาม สอง หนึ่ง แล้วลุกไปทำเลย work อยู่ เออ ก็ลองทำแล้วเราว่า work นะ แบบตื่นขึ้นมา โอ้ยขี้เกียจตื่นจังเลย สามวิพอเท่านั้น ตื่นได้แล้วอะไรอย่างนั้น มีใครเคยใช้อะไรแล้วได้ผลไหม เพราะฉะนั้นอยากเติบโตไปในทางที่ดีด้วยกัน be the best version of yourself ไปด้วยกัน ก็ follow พวกเรา swipe vibes ไว้ได้เลย บ๊ายบาย